ครับ
พอใจที่จะแพ้แค่ไหน
<laughs>
เพราะอย่างไรก็ดีเนี่ยเกาหลีใต้เองก็มีโปรแกรมที่จะเจอกับหมู่เกาะนอร์เทิร์นมารีนาต่อไปแบ็กซ้ายนะครับเป็นอดิศักดิ์นารัตน์ กองกลางตัวรับนะครับก็เป็นทางฝั่งของอานนท์อมรเลิศศักดิ์และกองหน้าเป็นสุภชัยใจเด็ดนะครับจะเร่งอย่างไรที่ไม่ให้ลนลาน
ครับแล้วก็อย่าแผ่วด้วยถ้านำเยอะนะครับ
ใช่ครับเอาครับ นี่สรวิทย์นะครับลูกนี้เลือกยิงซ้ายโอ้โหประตูนี้มาเร็วเหลือเกินครับ นาทีเศษๆเท่านั้นเองนะครับโอ้โห ไปซะแล้วสรวิทย์พานทองครับ ปัดยิงฟรีคิกให้กับไทยขึ้นนำหมู่เกาะนอร์เทิร์นมารีนาหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ
ก็ชื่นชมนะครับยิงฉลาดเพราะว่า เราเห็นอยู่แล้วครับว่าผู้รักษาประตูนั้นตัวเล็กนะครับยิงมุมครับจะมุมล่างมุมบนมีโอกาสโอ้โหแล้วแปเน้นๆเลยครับ แปเน้นเลือกมุมครับเน้นให้เข้ากรอบก็มีโอกาสแล้วก็เอาจนได้ครับ มาตามต้องการเลยนะครับ
ครับ
ได้เร็ว จ่ายให้ลุยมานะครับเอาละครับขึ้นมาได้โอกาสเปิดอาทิตย์เข้าไปลงเอาชั้นชั้นแหลบต้องเตะทิ้งครับ
วอชิตเปิดเข้ามาแล้วก็มงฉลับมาเสาไกลโดนสกัดทิ้ง แต่ว่าอ่าจังหวะนี้นี่บอลไปโดนทางผู้เล่นของไทยนะครับมีโชค
วันนี้คิดได้ทำได้
ก็
นะครับทำได้ทุกอย่างแต่ว่าพื้นที่สุดท้ายเนี่ย ก็ต้องตัดสินใจให้ดีเหมือนกันครับต่อบอลถึงพื้นที่สำคัญแต่ว่าสุดท้ายลังเลก็สกอร์ก็จะมาช้าลงไปเรื่อยๆ
วอชิตให้ศิวกรศิวกรจิ้มมาให้สรวิทย์สรวิทย์ลากเข้าขวาแล้วยิงลูกนี้ตรงตัวครับ
คือบทในบทอย่างเดียวแล้วครับเล่นอยู่ในแดนของนอร์เทิร์นมาเรนาแต่ว่าความแน่นอนเนี่ยครับ บางครั้ง ต้องเล่นในพื้นที่กว้างมากขึ้นนะครับ แต่มีโอกาสได้สองครับจังหวะนี้ ยิงประตูแรกให้ทีมขึ้นนำครับสรวิทย์พานทองจากลูกฟรีคิก
แม่ทำชิ่งมาครับอานนท์แล้วก็จะลากตัดเข้าไปตรงกลางวอชิตก็คืนกลับมาให้กับศิวกรศิวกรยังหาจังหวะยิงไม่ได้ลากตัดมาแล้วหาช่องยิงจนได้ครับแต่ว่าลูกนี้ตรงตัวอีกแล้ว
ทำงานหนักแน่นอนนะครับอดินโซ แต่ก็ยังไม่พลาดนะครับหลังจากที่เสียประตูแรกไป
เล่นสั้นวรชิตให้อาทิตย์เติมขึ้นมาเอาแล้วครับลูกนี้แม่เลือกเปิดให้กับสุภชัยสุภชัยจังหวะสุดท้ายโดนจิ้มออกครับ ได้ลูกเตะมุมครับ ยังช่วยกันได้ดีนะครับหมู่เกาะนอร์เทิร์นมารีนา
ถือกลางครับหักเข้ามาแต่ว่าจับบอลแรกยาวไปหน่อยครับ
คือเหมือนเปิดยัดเข้ามานะครับทำให้ทางสุภชัยแหมจับบอลลำบากหาจังหวะยิงไม่ได้เลยครับตอนนี้ต้องเล่นบอลทางกว้างบ้างนะครับอาทิตย์เข้าช่องมานี้มาอานนท์คืนกลับมาเปิดลูกนี้เข้ามาเน่งๆโอ้โหสุภชัย
โอ้โห
น่าเป็นประตูจริงๆครับ
เริ่มเห็นแล้วนะครับพอเปิดเด่งๆเข้าเนี่ยก็หลุดเหมือนกันครับ
ครับ
คือต่อตรงกลางเนี่ยไม่ค่อยมีโอกาสนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเล่นด้านข้างเห็นทางแล้วครับ โอ้โห
ลูกนี้นี่เขาเรียกว่า
บางไปหน่อยนะครับ
โดนบางไปนะครับ เช็ดบางๆวรชิต เล่นสั้นๆครับให้วิสรุตเข้าช่องเอาครับบอลมาอยู่ที่วรชิตแล้วจิ้มเข้ามาลูกนี้แม่สรวิทย์ไม่ถึงไม่มีตัวซ้ำ
โอ้โห
นี่กองเชียร์นะครับของทีมชาติไทย เดี๋ยวนี้นี่ เอาครับสุภชัยได้บอล ไหลมาลูกนี้วรชิตยิงไกลมาแต่ก็ยังเข้ามือของคริสโตเฟอร์อนินโซ
เปอร์เซ็นต์การครองบอล แปดสิบหกต่อ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ
เปิดลูกนี้ก็วรชิตเอาแล้วครับอาทิตย์มาเปิดแม่นไหมอาทิตย์เปิดมาลูกนี้มาเข้าไม่ถึงอาทิตย์อ้าวแต่ดีครับโอ้สกัดเข้าประตูตัวเองหรือเปล่าครับลูกนี้เทอร์เลนซ์เบเซอร์
เอา แล้วเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกคนสำคัญด้วยนะครับ
โอ้โห
ลูกครึ่งไทยเยอรมันครับ เอาซะแล้วครับ
โอ้โหจังหวะนี้นี่แบบโชคร้ายนะครับเทอร์เลนซ์เบเซอร์
ดูอีกครั้งครับ ไหลมาโอ้โหแล้วจิ้มจิ้มเหมือนฉีดยาคุณโยธิน
ครับ คือโดนบีบนะครับทำให้สกัดแล้วบอลมันผิดเหลี่ยมโอ้โหแต่มันเข้าประตู
ครับ สองต่อศูนย์ครับ
บอลมันข้ามศีรษะของบูชเชอร์ไปด้วยนะครับพยายามจะขึ้นโหม่งแล้ว อาดิศักดิ์อาดิศักดิ์เปิดเข้าไปโหม่งมา
โอ้โห
ลูกนี้เกือบได้ลุ้นครับสรวิทย์พานทอง
เฉียวไปเฉียวมาหลายทีเลยครับ แต่เห็นชัดเจนว่าลูกเปิดด้านข้างนี้ดูมีประสิทธิภาพนะครับว่าจะเปิดยังไงก็ตามก็จะมีโอกาสได้จบสกอร์เสมอครับ โดยการครับเปิดเออร์ลี่คอสตรงนี้โอ้โหได้มงคนเดียวเลยครับ แต่ว่าสะบัดมากเกินไป
ตรงกลางเนี่ยจะแน่นมากนะครับถ้าหากว่าจะเจาะเข้าไปแต่ออกด้านข้างทีไรนี้ต้องบอกว่าได้ลุ้นทุกทีเหมือนกันนะครับ
ครับ น่าจะพอเห็นทางแล้ว
ใช่ครับ เข้ามาให้กับศิวกรศิวกรออกมาสรวิทย์สรวิทย์มีซ้ายเติมอดิศักดิ์แต่เลือกยิงครับโอ้โหไม่ตรงกรอบอีก ยี่สิบห้านาทีผ่านนะครับไทยยังนำอยู่แค่สองประตู
อีกครั้งเข้าซ้ายนะครับข้างถนัด ยิงแล้วฉลับด้วยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่า ไม่ฉลับนี้ก็ยังดูจะห่างไกลจากเป้าหมายเยอะพอสมควร
วิสรุตทำชิ่งมาวรชิตทำชิ่งกันอยู่วรชิตยิงลูกนี้โอ้ยังไม่ตรงกรอบครับ
โอ้โห
อือหือ ชิ่งจนเห็นช่องนะครับ และยิงลูกนี้มากดเต็มๆเลยครับแต่บอลนี่ถากเสาออกไป
พื้นกลางครับ แต่งจนหาพื้นที่และจังหวะได้แล้วก็ ใกล้เคียงจริงๆครับ
ทีมไทยบุกขึ้นหน้ามาบอลอยู่ที่อานนท์ออกช่องนี้มาสวยมากครับสรวิทย์ผ่านทองลูกดีโอ้โหชาร์จไม่ทันครับวิสรุต
มาโถ
โอ้โห
เอาแล้วครับ จังหวะยิงจ่ายจังหวะจ่ายยิงนะครับอยู่ที่ การตัดสินใจเลยครับคือเห็นเพื่อนเราน่าจะตามมาทันนะครับคิดว่าทัน จะเล่นเพื่อทีมครับ แต่ว่าโอ้โหแหมเสี่ยงเจ็บนะครับ
ครับ
วิสรุตก็ไปเต็มที่เหมือนกันครับ
วรชิตเปิดมาเสาแรกแล้วลูกนี้ดีต่อมาแล้วยิงโอ้โหอดิศักดิ์
ไม่ โอ้โห
โอ้โห บอลมันปลิ้นออกไปนะครับ โอ้โห จอจอนะครับลูกนี้แต่ว่าจังหวะบอลกระดอนนะครับดูครับ
บอลตกพื้นโอเกี่ยวด้วยนะครับพยายามจะเกี่ยวไขว้นะครับให้เข้าแต่ว่ากลายเป็นดีครับเสาสองหลุดมาไกลแต่ก็ ใช้โอกาสจังหวะนี้แปออกไปเองครับ
วอชิตไปเองลูกนี้วอชิตทำชิ่งกันและจังหวะสุดท้ายแม่ยิงลูกนี้ปริ้นเท้าออกไปอีกครับอานนท์
ผ่านสามสิบนาทีครับยังนำอยู่สองลูก แต่จังหวะเข้าทำเริ่มจะสวยงามแล้วก็เห็นช่องมากขึ้น แต่ยังเน้นเจาะตรงกลางเป็นหลักเหมือนเดิมครับ
สุภชัยตอนนี้นี่ต้องถอนตัวเองลงมาช่วยเหมือนกันนะครับ อานนท์ เปิดลูกนี้เข้ามาวรชิตแตะมาจังหวะนี้โอ้โหสุภชัย
โอ้โห ยังไม่ได้
ไม่ถึงอีกครับอานนท์เข้าช่องมาที่วรชิตวรชิตได้ขวาแล้วยิงลูกนี้อ้าว
เน้นเน้นเอ้า
สองแตกแต่ยังตามตะคุบได้อีก
อื ม
โอ้โห ผู้ตัดสินเป่านะครับจังหวะนี้ น่าจะเป็นจังหวะที่ ล้ำหน้าหรือเปล่า
เดี๋ยวดูอีกครั้งนะครับ ไม่ล้ำครับแต่อาจจะไปช้าผู้รักษาประตู ก็ไม่โดน
นะครับ
เอ๊ะยังไง
นั่นสิครับ ยังไง
<laughs> ผมผมว่าผมว่างงกัน
เข้าช่องนี้มาสุภชัยสุภชัยไหลต่อให้ศิวกรศิวกรเข้าช่องนี้มาอานนท์
ต้องได้แล้วครับ
สามศูนย์ครับโอ้โหปลดล็อกจนได้ครับ
เมสซี่แม่ริมจัดให้ด้วยเท้าซ้ายข้างถนัดนะครับ ประตูที่สามมาในช่วงท้ายๆ ของครึ่งแรก ถ้าจบสกอร์นี้ก็เท่ากับเกมแรก
ครับ
ที่นำทางไต้หวันแต่ยังเหลือเวลาอยู่ครับดูครับ โอ้ให้ลูกนี้น้ำหนักก็อาจจะไม่ดีนะครับแต่ว่ากลายเป็นดีเพราะว่า สกัดไม่ถึงนะครับทางเคเนดี้อิสุกะ
ครับ โอ้ยิงดีด้วยนะครับคือยิงแบบเน้นๆเลย
ครับหักข้อเน้นๆเข้าไป
วิสรุตโยกวิสรุตโยกแต่ยังไม่หลงครับก็เลยยังไปไม่ได้วิสรุตไหลเข้ามาตรงกลางวรชิตล็อกล็อกล็อกและยิงด้วยขวาไม่ตรงอีกครับ อือหือ
คือตอนนี้โจทย์ของ นักเตะไทยต้องแก้ก็คือจังหวะยิงมีหมดแล้วแต่ต้องเน้นให้เข้ากรอบก่อนเพราะหลายครั้งที่เราได้โอกาสยิงไกลเด็กจะไม่ค่อยเข้ากรอบครับ
อืม ครับ เอาครับสวิตจะยังไงโยกตัดเข้ามาตรงกลางสายอีกแล้วแล้วก็ลูกนี้เรียบร้อยครับ
โอ้โห
เอาละครับเป็นสี่ประตูต่อศูนย์ครับสรวิทย์พานทอง
คนเดียวสอง
เอาจนได้นะครับก่อนหมดครึ่งแรก
อย่างที่เรียนให้ทราบนะครับขอให้เน้นว่าให้เข้ากรอบ มีลุ้นในทุกระยะครับซึ่งส่วนใหญ่เรายิงออกแต่ครั้งนี้ พอเข้ากรอบปั๊บมุมกริบแบบนี้ไม่มีเหลือครับ
คือผู้รักษาประตูของเขาเนี่ยมาจาก ยู สิบหก ปีนี่คือ
ครับ
ไม่เต็มรุ่นเลยนะครับ
ใช่ครับ
คือแบกแบกอายุมาพอสมควรเพราะฉะนั้นนี่ก็ เรื่องของ เอาครับมาติดตามชมเกมในครึ่งเวลาหลังกันนะครับดูเหมือนจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับวิสรุตไหลเข้ามาอานนท์ปั่นลูกนี้ชนคานโอ้โหลูกนี้ โอ้เป็นจังหวะได้ลุ้นนะครับมาแล้วจะให้กับวรชิตโดนสกัดได้บอลยังเป็นของไทยอยู่แล้วก็ได้ยิงไกลครับโอ้โหลูกนี้วิสรุต โดนปัดออกมาได้นะครับ
ของนอร์เทิร์นมาเรียนาด้วยนะครับว่าจะมีระเบียบในเกมรับเหมือนเดิมหรือเปล่า จังหวะยิงอีกครั้งของอานนท์ให้ดูครับชนคาน แล้วก็อีกครั้งหนึ่ง ลูกยิงของวิสรุตอิมุระโอ้โห ตอนนี้หงุดหงิดยันเด็กเลยครับ <laughs> หรือว่าเล่น
ให้ศิวกร บอลมาอยู่ที่วรชิตศิวกร ชิงกันสุปมาแล้วครับอ่าวรชิตไหลก็ขึ้นมาแล้วจังหวะนี้โอ้โห ยิงลูกนี้เสียดายจริงๆครับสรวิทย์ โอ้โหเติมช่องขึ้นมาได้ดีแล้วครับแต่จังหวะจบเท่านั้นเอง
แต่เป็นสิ่งที่ครึ่งแรกไม่ค่อยได้ทำคือการ ดึงตรงกลางแล้วก็ออกมาข้างนะครับพอออกข้างแล้วมีพื้นที่ครับจะเปิดหรือยิงก็ได้ มีโอกาสจะเล่นในรอบคัดเลือกสมัยหน้าได้ด้วย
ครับ จากกิจเวชพิรมเองนี่ก็แทนสุภชัยเอาครับมาดูเตะมุมก่อนของไทยลูกนี้ยิงติดโอ้โห
โอ้โห
ไม่น่าเชื่อครับ แม่อาทิตย์ยิงติดแต่ยังได้อยู่อีกครั้งศิวกรยิงไปก็ไปติดบล็อกอีกทีหนึ่งจะเป็นลูกเตะมุมของไทยครับ
อยู่ถูกที่ถูกเวลาไปหมดเลยนะครับอนินโซ แต่สกิดบอลนี่ก็ไม่ห่างตัวของอนินโซด้วยนะครับ
ลูกฟรีคิกของ ยู สิบเก้า ไทยนะครับ เอาครับเปิดโดยอานนท์โอ้โหบอลแรงมายังได้อยู่แล้วก็จังหวะนี้วรชิต
โอ้โห
ยิงไปติดเซฟอีกแล้วครับ โอ้โหลูกยิงของวรชิต โดนเซฟโดยคริสโตเฟอร์อนินโซนะครับ
ก็คงเซ็งเหมือนกันนะครับวรชิตพอยิงจะเข้ากรอบก็ยังเซฟได้ครับ
เอาครับจะเป็นลูกเตะมุมของไทยอีกครั้งหนึ่งนะครับ อานนท์ เปิดลูกนี้ลึกมาเสาไกลวรชิตแปะแล้วก็แม่ข้ามคานออกไปอีกครับ ลูกนี้สองจิตสองใจหรือเปล่าไม่ทราบนะครับ เหมือนจะแปะให้เสียบคานหรือจะแปะแบบคืนไปให้เพื่อน ดูนะครับ
คือจงใจเล่นแบบนี้อยู่แล้วนะครับ
ครับ
เริ่มจะเห็นแล้วครับว่าด้านข้างคงเห็นคงเห็นบ่ออยู่นะครับว่าเปิดเรามีโอกาสลุ้น
นี่
ลื่น
หลอกแม้กระทั่งเรานะครับเอาครับลูกนี้ได้จังหวะชิปชิปเรียบร้อยครับโอ้โห
ลื่นครับ แหม เน้นๆเลย ไม่เหลือหรอก
ยิงได้สวยจริงครับวิสรุต โอ้โหจังหวะนี้ผู้รักษาประตูพลาดครับ อืม เดี๋ยวดูครับเป็นใครอ๋อเดี๋ยววิสรุตนะครับเมื่อสักครู่นี้
ครับ
โอ้โหยิง ค่อยคลายความกดดันไปได้อีกนิดนึงนะครับ ดูครับ แหมคริสโตเฟอร์พลาด วิสรุตนี่
โอ้แต่ก็ถือว่านิ่งเลยนะครับ
ใช่ครับ ได้ทั้งน้ำหนักได้ทั้งทิศทางเลยดูครับโอ้โหบอลมันพุ่งข้ามศีรษะไปนะครับ
วิสรุตเนี่ย บอลนักเรียนระยะแบบนี้เนี่ยไม่เหลืออยู่แล้วนะครับ บอลเจ็ดคนนี่ถือว่าเป็นดาวซัลโวเคยยิงถึงสิบเจ็ดประตูในทัวร์นาเมนต์เดียวครับ
เคลียร์ทิ้งออกไปก่อนครับลูกนี้บูชเชอร์ทีมไทยดักได้โดยอาทิตย์อาทิตย์เปิดเข้าไปแล้วลูกนี้ชาร์จโอ้โหไม่ได้แล้วก็โหม่งอีกทีนึงก็ชนคานยังได้อยู่ลูกนี้โอ้โห
โจทย์ครับ เอ้า ต้องได้โอ้โห
พยายามจะโหม่งแบบจอๆนะครับวรชิตเมื่อสักครู่ก็ยังไม่ได้ หืม เหนื่อยเลยครับวันนี้ผู้รักษาประตู
คือหายใจทางปากแล้วครับ นี่ครับเซฟจังหวะนี้เนี่ยก็ไม่อยากจะเชื่อเหมือนกันแล้วชนคานทำลายจังหวะไม่น่าเซฟจังหวะนี้ได้ตามมาเฉยเลยครับ
โอ้โหฤทธิเดชนี่ได้จังหวะสองครั้งก่อนนะครับดูครับ แล้ววรชิตนี่แบบเอาชัวร์แล้วนะ
ครับคือรอบอลตกเลย
วร ใช่ หลุดมาได้ฤทธิเดชล้มลงไปได้จุดโทษครับเอาแล้วครับทีมไทย เป็นจุดโทษนะครับฤทธิเดชเพ็ญสวัสดิ์โดนทำฟาวล์
จะให้ใครยิงนะครับ ปกติจะเป็นหน้าที่วรชิตสรรเสริญครับ โอ้ฟาวจริงครับ กำลังจะหลุดไป คล้องไปหลบสองคนแล้วเจอเกี่ยวนะครับ
เอาครับอานนท์อมรเลิศศักดิ์อานนท์ยิงลูกนี้เรียบร้อยครับหกประตูต่อศูนย์ครับของทีมไทยในนาทีที่หกสิบเจ็ดนะครับ ลุ้นทำแฮตทริกเหมือนกันนะครับสำหรับอานนท์
น่าจะเป็นทางที่ถูกต้องแล้วก็ถนัดแล้วนะครับเพราะว่า ชุดนี้เล่นในแชมป์อาเซียนก็มาดีในช่วงครึ่งหลังก๊อกสองดีครับชุดนี้โดยเฉพาะช่วงยี่สิบนาทีสุดท้ายเนี่ยยิงระเบิดเหมือนกันครับ
ครับ เป็นพวกทีมพวกเครื่องดีเซลนะครับ
ครับ
ร้อนช้า เอาละครับตอนนี้ หกศูนย์ บอลของทีมไทยครับเอาละครับฤทธิเดชได้บอลยิงลูกนี้ชนเสาอีกโอ้โห
เท้าหนักโอ้โห
ทั้งคานทั้งเสาวันนี้ฤทธิเดช โอ้โหเมื่อสักครู่นี่มงชนคานคราวนี้นี่ยิงชนเสา
ถ้านับทั้งทีมแล้วครบทั้งสามด้านเลยนะครับเสาซ้ายเสาขวาและก็คาน นี่ครับยิงหนักครับฤทธิเดช เอาละครับถ้ามีโอกาสพื้นที่อย่างนี้ก็ น่าใจชื้นนะครับทีมไทยสำหรับสกอร์ต่อไป
ตัดกลับมาในผู้รักษาประตูคริสโตเฟอร์ก็ รับ คือเหนื่อยจริงๆนะครับต้องยอมรับว่าเหนื่อยจริงๆ โอ้โห
คือทุกจังหวะในบอลถึงเขาหมดนะครับเอางี้ดีกว่า
หนึ่งต่อหนึ่งไม่ไปครับให้กับฤทธิเดชฤทธิเดชเข้าซ้ายแม่หาช่อง
ซ้ายซ้าย เรียบร้อยครับ
เอาจนได้ครับฤทธิเดชเพ็ญสวัสดิ์
ถ้าหาจังหวะได้แล้วค่อนข้างคมครับฤทธิเดช ยังให้พอใจแหละครับที่ เบนซ์สำรองเพราะว่าเรียนให้ทราบแล้วนะครับว่าอย่างน้อยต้องสิบประตู
ครับ คือคู่แข่งอย่างไต้หวันและสิงคโปร์ ที่ถ้าเทียบฟอร์มกับเราแล้วเนี่ยต้องถือว่าเราเหนือกว่าเขาก็ยิงสิบประตู
ดีกว่าครับ
สิบศูนย์ ทั้งสองทั้งสองทีม
ครับ คือสิบมันถือว่าเท่าตัวนะครับคือต้องยิงให้มากกว่า
อ่า แล้วไม่รู้ว่านอร์เทิร์นมารีนาถ้าเจอเกาหลีใต้เนี่ยจะโดนเท่าไหร่เลยครับ
ครับเพราะว่าเกาหลีใต้รู้ว่าไทยยิงเท่าไหร่ก็ก็ยิงแค่มากกว่าเท่านั้นนะครับโอกาสสุดท้ายเขาเขาก็จะเปิดมากมากขึ้น
ใช่ เขาก็ขอเพียงแค่นัดสุดท้ายเสมอกับไทย
เสมอไทย
ประตูได้เสียเขาก็จะเหนือกว่านะครับ
เอาน้องเชียร์เลย
ต่อเนื่องไม่หยุดพักนะครับ เอาละครับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งจังหวะนี้จะลุยเข้าไปวรชิตวรชิตยิงลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับ โอ้โห
งงแล้วครับ ใช่วันของตัวเองหรือเปล่าครับ
ไม่จริงๆนี่เจ้าตัวต้องถือว่าเป็นคนที่ยิงยิงได้ดีนะครับ
เลือดเย็นด้วยนะครับ
อ่าปกติเนี่ย แต่วันนี้นี่ยิงแล้วมันหลุดกรอบหลุดข้างหลุดแหมแล้วโดนประตูเซฟอีกนะครับ โค้ชจุนเนี่ยยืน จังหวะนี้ก็ยังเติมเกมลุกกันต่อเนื่องนะครับ บอลอยู่ที่สรวิทย์ ให้มาอยู่ที่อานนท์อานนท์เข้าช่องนี้สวยมากครับสรรเสริญแล้วก็แหม่ล้ำหน้าไปก่อนครับเสียงนกหวีดดังโอ้โหแต่ลูกนี้นี่ถือว่าโฉบหาช่องได้ดีครับ
ถ้าเข้านี่สวยงามสมบูรณ์แบบเลยนะครับเพราะว่าฉีกแนวรับแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ โอ้โหไม่ล้ำนะครับ
เออ
แบบนี้ไม่ล้ำนะครับ
ตัวที่ยืนอยู่ด้านล่างนี่คือจอร์แดนบูชเชอร์นะครับเมื่อสักครู่นี้ แต่อยู่ในระนาบเดียวกันเลย
ครับ
สุภโชค เข้าช่องมาเอาละครับได้บอลมาแล้วอานนท์มาก็มาสุภโชคยิงลูกนี้ไปติดขาอีกโอ้โห
โอ้โห
หลุดก็มายังได้อีกครั้งหนึ่งวรชิตลูกนี้ลากไปแล้วยิงติดอีกทีหนึ่งโอ้โหอะไรจะเหนียวขนาดนั้นครับ มีโอกาสยิงแล้วยิงเล่านะครับแต่ว่าวันนี้นี่เซฟเหลือเกินครับอานินโซ เดินหน้าบุกต่อเนื่องแม่บทหนักเลยนะครับอยู่ที่ว่าจะทำได้หรือเปล่าจังหวะนี้ฤทธิเดชยิงโอ้โห
โอ้โห ใกล้เคียงครับ
หลุด หลุดออกหน้าประตูไปอีกครับ
โดยการครับจ่ายทะลุลูกนี้ แล้วก็ไม่แต่งเลยนะครับซัดเลยครับฤทธิเดช เฉียวเสาสองออกไป
มีใครไหมไม่มีครับลูกนี้ เรียวทันซาว่าคืนกลับมาไม่ดีสรรเสริญสรรเสริญลูกนี้ไหลเข้าช่องมาแล้วก็ฤทธิเดชโอ้โหข้ามคานอีกแล้ว อยากจะลงไปเตะเองเหมือนกันนะครับอนุรักษ์เมื่อสักครู่นี้
นี่ก็แต่งให้แบบเนียนๆแล้วนะครับแต่ว่าตัดสินใจเรื่องนี้เลือกที่จะยิงเบาครับ เดี๋ยวเราดูว่าจบเกมเนี่ยสถิติจากโปรโซที่คิดเอาไว้โอกาสยิงจะ ยิงกี่ครั้ง
ครับ
เดี๋ยวรอดูครับ
เอาครับมาดูฟรีคิกของไทย สรรเสริญลิปวัฒนะ สรรเสริญปั่นลูกนี้โดนทุบมาแล้วก็โป่งซ้ำอีกทีหนึ่งก็ไม่ตรงกรอบข้ามคานออกไปอีกครับโอ้โห
โอ้โห
เมื่อสักครู่นี้สลิงคานนะครับเติมเกมขึ้นมา
คือไม่ใช่วันของไทยนะครับวันนี้แต่ว่า แม่
วันนี้
จังหวะสำคัญนี่แหละครับคือต้องได้แบบเน่งๆอย่างน้อยแบบนี้ครับ
โอ้
มี สองถึงสาม ครั้งแล้วทำไม่ได้เลยครับ
วันนี้นี่ต้องตั้งชื่อเป็นคริสโตเฟอร์เดย์
ครับ
ผู้รักษาประตู เอาครับมาอีกครั้งหนึ่งสรรเสริญของมาได้สรรเสริญลากตัดเข้ามาหาจังหวะเปิดมาฉลับอีก
เอา เอา โอ้โห
โอ้โห
ดูสิครับพลิกไปสองสามคนทักษะทุกอย่างเหนือกันหมดครับแต่จังหวะสุดท้ายในการ ใส่สกอร์เนี่ยมันยัง
หรือไม่ก็ต่อจากนี้ไปชนะทุกนัดจบเลยนะครับ
ครับ ไปชนะเกาหลีด้วยก็ได้ครับ
มีโอกาสนะครับเพราะแนวรับของเกาหลีใต้ที่เรามองกันเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะดูดีอะไรมากมายนะครับ
ครับ
เพียงแต่ว่าเกมรุกของเขาเนี่ยเล่นค่อนข้างหลากหลายเท่านั้นเอง เอาละครับทีมไทยก็จบลงด้วยสกอร์ เจ็ดศูนย์ นะครับชนะหมู่เกาะนอร์เทิร์นมารีนาไป เจ็ดศูนย์
ได้สามคะแนนตามต้องการแต่ว่า ประตูได้ในการที่ต้องการนั้นอาจจะยังไม่เพียงพอครับ จะถือว่าพยายามเต็มที่แล้วนะครับเพราะว่าโอกาสนั้นเปิดให้ตลอดทั้งเก้าสิบนาทีแหละครับ แต่ก็มีจังหวะหลายต่อหลายครั้งที่อาจจะ ยิงทิ้งยิงขว้างไปหน่อยซึ่งก็ต้องไปแก้กันต่อไปนะครับแล้วก็เป็นจังหวะของฟุตบอลบางวันก็ไม่ไม่ใช่วันที่จะประสบความสำเร็จได้ในทุกๆคนพร้อมกันทีเดียวครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับนอร์เทิร์นมาเรนานะครับสกอร์แบบนี้พอเจอกับทีมที่เป็นแชมป์อาเซียนอย่างไทยเขาก็มีกำลังใจมากขึ้นแหละครับเพราะเสียประตูน้อยกว่าการเจอทีมที่เป็นรองไทยนะครับ
ครับ ครับก็ถือว่าวันนี้เนี่ยพวกเขาแสดงสปิริตให้เห็นเหมือนกันนะครับเป็นสปิริตนักสู้ รู้ว่าสู้ไม่ได้แต่ก็สู้ตลอดเก้าสิบนาที
ครับคือไม่ตัดเกมแบบโฉงฉางที่ทำให้ไทยเสียสมาธิและหงุดหงิด
ใช่ ใช่แล้วก็ที่สำคัญคือก็ไม่ได้คิดจะทำร้ายคู่ต่อสู้ด้วย
ครับ
เล่นอยู่ในกฎกติกาแทบจะเรียกว่าการฟาวล์เนี่ยไม่มีฟาวล์รุนแรงเลยนะครับในเกมนี้
ฟาวล์ในเกมครับก็ถือว่า แฟร์เพลย์มากครับ